คุณผู้ชมคะ ตอนนี้พี่หนุ่ยได้สร้างกลุ่ม Facebook แล้วนะคะ ชื่อกลุ่มว่า NPCX Community Official Group ใครที่ต้องการพูดคุยกับพี่หนุ่ยโดยตรง สามารถเข้ามาคุยกันได้ที่กลุ่มนี้เลยนะคะ กลุ่มแท้มีแค่กลุ่มนี้กลุ่มเดียว โดยเข้าได้จากลิงก์ด้านใต้คลิปนี้เลยนะคะ หากกดเข้าจากลิงก์อื่นกลุ่มปลอม 1,000,000% จ้า อีอี
กิจกรรมสุดท้ายส่งท้ายเดือนตุลาคมนะครับผมของเกม Garena Free Fire นะครับมากับกิจกรรมนี้เลยผู้กำหนดจุดจบชะตาชีวิตนะครับผมแฮมชุดใหม่มาอีกแล้ว2ชุดนะครับคราวนี้ก็ลดสูงสุด1เพชรนะครับผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยมา ก็ก่อนอื่นนะครับเหมือนเดิมครับกิจกรรม Lucky Wheel ให้เราทำการสุ่มก่อนนะครับว่าเราจะได้ส่วนลดราคาทั้งหมดกี่เพชรนะครับผมมาจัดไปครั้งแรกขอ1เพชรเลยได้ไหม55เพชรโอ้โหค่อนข้างจะเกลือนะครับในรอบนี้พี่หนุ่ยก็ไม่มีอะไรที่พี่หนุ่ยอยากได้เลยโอ้โหกด refresh ก่อน refresh ได้2ทีใช่ไหม โอ้โหที่รอบนี้ได้ตั๋ว diamond ครับผมตั๋ว diamond ถูกอ่ะซื้อเลยแล้วกัน ไม่ขออะไรมากขอ1เพชรอ่ะจะเอาชุดผู้ชายนะครับผมสะสมไว้ซึ่ง70%โหไม่รู้จะซื้ออะไรอ่ะ หนวดอันนี้ หนวดอะไรวะเนี่ยไม่เอา refresh ก่อน ขอดีหน่อยได้ไหมโอ้โห ตั๋วอีโวกับตั๋วตุ่มปืน ก็ต้องเอาตั๋วอีโวก่อนไหมล่ะมันแพงกว่าใช่ไหมเออ จัดไปตัวอีโว10ใบครับผมสุ่มต่อ จัดมาขอตัวปืน เอ้ย 85% ได้อยู่โหถูกมากถูกมากจัดเดี๋ยวครับตัวปืนรออะไรแล้วสุ่มครั้งต่อไปก็จะทำการ refresh ของนะครับก็จะใช้เพชรทั้งหมด9เพชรนะ เพชรไม่มีชุดผู้ชายไม่มีชุดผู้หญิงเลยเฮ้ยมันมีจริงปะเนี่ยใส่ให้มาให้ใช่ไหม อ้าวอ๋อนี่อยู่นี่อ๋อมันมีแล้วเรามีแล้วลืมไป <laughs> ก็ไม่มีแล้วเวลาจะสุ่มก็มันจะไม่มีขึ้นมาให้นะครับเออดีอย่างนั้นเหมือนกันนะอย่างนั้นแล้วก็มันไม่ต้องรับของซ้ำแน่นอนนะครับผมแต่ชุดนี้ ชุดนักมวยปั้มหญิงกับชุดนี้พี่หนึ่งก็ยังไม่ได้เนี่ยเออว่ะเอาหน่อยไหมอ่ะสุ่มหาดูก่อนเผื่อฟุกเจอถ้าเจอก็ดีไม่เจอก็ไม่เป็นไรโอ้โหตัวอีวอมาอีกแล้ว5ใบไม่เอา เฮ้ยมาแล้วชุดผู้หญิงมาขอ1เพชร เน้นเน้น1เพชร โอ้โห 60% เอาชุดไหนก่อนดีอ่ะเอาชุดนี้ก่อน มาปาบเข้าไป แพ็คทริลคิลเลอร์ เอามาก่อนมันเข้ากับธีมฮาโลวีนดี <laughs> เออใช่31ตุลาคมของทุกปีจะเป็นวันฮาโลวีนใช่ไหม ขอสุ่มอีกที1เพชรไหมเฮ้ย1เพชรว่าอาว่ะได้ชุดนักมวยหญิงแอมนักมวยปั้มหญิงราคา1เพชรกระบองสวยไหม เดอะไวกิ้งโอ้โหกระบองอะไรวะเนี่ยไม่เอา เอานี่เลยเฮ้ยแต่บัตรซองห้อง3ใบขึ้นน่าสนใจนะ เฮ้ยแต่มันเอาชุดดีกว่าชุดมัน99เพชรอะเหลือ1เพชร เป็นไงทุกคน สุดยอดปะพี่หนุ่ยซื้อมาในราคาแค่1เพชรครับผมโอ้โห genius เพชรเดียวแค่นั้นเอง นะครับผมโอ้โห แค่เพชรเดียวอ่ะ ตึงๆซื้อมาก่อนไม่รู้ใช้จะใส่เปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับผม ประมาณนี้แล้วก็อันต่อไปนะครับผมขอย้ำนะกิจกรรมเติมเงินรับท่าฟรีนะครับผมถึงแค่วันที่1เท่านั้นนะครับใครอยากได้ก็มาจัดกันได้นะพี่หนุ่ยเติมไปแล้ว399เพชรมาบอกข่าวนี่ประมาณนี้ท่าเนี่ยเดี๋ยวให้ดู แอมนี่เป็นไง โอ้จะเท่เลยนะครับผมใช้ได้ไหมใช้ได้ไหม เฮ้ยมันมีรับของด้วยก่อนรับภารกิจก่อน รับให้หมด โอเคแล้ววันนี้มันเป็นวันสุดท้ายของสิทธิ์ขั้นสูงนะครับผมใครที่ยังไม่ได้ตัดชุดผู้ชายหรือว่าขั้นยังไม่ครบนะครับสามารถทำการซื้อขั้นได้นะครับผมในร้านค้านะมีส่วนมันมีลดราคาอยู่เนี่ยนะครับผม50ขั้นนะครับผมลด 50% เดี๋ยวมาดูกันเนี่ย750 บาทเอ้ย750เพชรเองนะครับ ถูกมากถูกมากหรือถ้าเกิดจะเอาถูกกว่านี้ก็20ขั้นนะครับผม300เพชรนะพี่หนุ่ยถ้าจำไม่ผิดนะครับมันมี10ขั้นที่พี่หนุ่ยซื้อเมื่อวานนะครับผม อันนั้นก็ถูกเหมือนกันนะแค่ไม่กี่ร้อยเพชรเอง นะครับผมใครขั้นไม่ถึงก็มาซื้อได้นะจะได้ไม่ต้องนั่งเก็บถ้าใครแบบขี้เกียจนั่งเก็บขั้นอะไรเงี้ยแบบพี่หนุ่ยเนี่ยนะครับเก็บขั้น <laughs> ก็สามารถมาซื้อขั้นได้นะครับผมเราจะได้มีชุดผู้ชายใส่นะก็ซื้อสิขั้นสูงมาแล้วมันก็ต้องเก็บขั้นให้ครบจะได้เอาท่าเอาชุดเอาท่าด้วยมั้ยมันมีท่าด้วยหน่อยท่าเนี่ยใช่ไหม นินจาสแตนไม่มีอะไรทำให้ฉันหวั่นไหวได้จ้าไม่มีจริงๆนะครับผมกล่องอมาตย์รอบนี้ก็คงไม่มีอะไรน่าสนใจมากนะครับผมก็แค่ ของเดิมแหละครับของเหมือนสีขั้นสูงแต่ว่ามันจะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับผม ไม่ค่อยน่าสนใจอะไร ก็จะประมาณนี้คร่าวๆแล้วก็มีโหมดมาใหม่นะครับผมใครลองเล่นกันดูยังฮะโหมดซอมบี้ครับผม โหมดซอมบี้ อันนี้ก็สนุกเหมือนกันนะเป็นแบบว่า มีให้ซอมบี้ให้ยิงเก็บเลเวลแล้วก็มีล่าบอสด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูก่อนตรงนี้มันมีภารกิจให้เราซอมบี้ฟื้นคืนชีพนะครับผม ให้เราทำการหากุญแจมาเปิดแผ่นป้ายนะครับผมเปิดครบก็จะได้ตั๋วอีโวนะครับฟรีๆเลยนะอันนี้พี่ก็เปิดครบเรียบร้อย มันใช้ประมาณเดี๋ยวนะ1 2 3ประมาณ90ดอกกุญแจครับ90กุญแจซึ่งกุญแจมาได้จากการที่เล่นโหมดซอมบี้ครับไปหาจากการล่าบอสนะครับล่าบอสเสร็จแล้วมันจะมีกุญแจ drop ให้นะ ลองไปเล่นกันดู ก็จะประมาณนี้คร่าวๆกับกิจกรรมใน Free Fire รอบนี้นะครับโอ้โหพี่หนุ่ยมาเร็วเข้มเร็วครับผมแล้วก็ลูกกวาดได้จากการที่เราเล่นครบจบ1ตานะครับผมเดี๋ยวพี่หนุ่ยจะเก็บเจ้าเคียวสวยดีเคียวบูย่าด้วย สีน้ำส้ม สีเหมือนฟักทองอันนี้พี่หนุ่ยมียังมีแล้วชุดนี้แฟรงเกนสไตน์มีแล้ว โอเคน่าจะประมาณนี้แหละคร่าวๆวันนี้มาเร็วเข้มเร็ว นะครับผมก็ประมาณนี้เดี๋ยวรอบหน้าถ้ามีคลิปอะไรหรือมีของอะไรมาใหม่เดี๋ยวพี่หนุ่ยจะมาทำคลิปให้ดูแล้วกันนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่หนุ่ยด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายจ้าไปแล้วจุ๊บจุ๊บ จุบุจุบุเฮ้ยเกือบลืมอย่าลืมนะครับพี่หนุ่ยรับคนเข้าแคนนะ <laughs> หาเรียกว่าหาสายเก็บแต้มนะผมสายแบบว่าเล่นในมือถือนะหาพวกรับคนแบบว่าไงรับคนสายเก็บแต้มนะครับผมเข้าแคนนะว่าง9ที่นะครับผมมือถือล้วนๆนะรับแต่มือถือนะคอมเดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับผมรับแต่มือถือโอเคไปละไปจริงแล้วแล้วเจอกันจ้าบ๊ายบาย
อย่าแซวผมหน้าม้าหนู ไม่น่ารักเหรอคะ ไม่ถูกใจเหรอ น่ารักเหรอคะ อย่าแซวผมหน้าม้าหนู